ฮะโอ้เสื้อเหลืองบอกหนูอ้วนน่ะ ไหนหันหน้ามาหน่อยดิ เสื้อเหลืองบอกอ้วนน่ะใครเนี่ยเสื้ออ้วนน่ะ
เฮ้ยมาจับทางนี้
รายงานตัวหน่อยครับรายงานตัวหน่อยครับชื่ออะไร
จุฑาทิพย์ค่ะ
จุฑาทิพย์
มารับทางนี้เร็วทางนี้ยังว่างอยู่
ไปแล้วครับ
แล้วคอยจับหัว
เหยื่อรายที่หนึ่งกำลังเข้าไปแล้วครับ
ต่อให้หลังเพื่อน
โอเคโอ้โหไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
ค่อยๆนะดีม อ่ะ อันนี้
ต้นไม้ผุพังเด้อ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เอาเอาแค่นี้พอครับเออ ไอหัวสุดท้ายไม่ต้องรอดครับ
ๆดีมต้องดีมใจเย็น
ไปนะครับรายที่หนึ่งรายที่สองครับขึ้นได้เลยเอาหายไปไหนแล้วรายที่สองอะ
เน็ตก็ได้เน็ตก็ได้
เตรียมเตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลย
เอาเฮ้ยเพิ่ง นี่
ช่วยกันช่วยเพื่อนขึ้นด้วยนะ
จับนี้ก่อนเดี๋ยวเขาจับ
โอ้โหนี่ครับความสามัคคีของกลุ่มนี้ชื่ออะไรครับ
เขาดึง
อาจิมาค่ะ
อาจิมา เอา
ค่อยๆหัว เอามือเอาออกไปมือนึงเอามือออกไปมือนึง
ตีนตีนคอยดันไว้คอยดันไว้
หัวหัวรอดรอดเลยอันนี้ที่สอง
อาจิมากำลังล่อไปแล้วครับ กำลังเลื้อยไปอย่างดี
ถีบอันแรกเดี๋ยวเขา
ไปถีบไป
เดี๋ยวเขาส่ง
ถีบได้เดี๋ยวเขาจับให้
เดี๋ยวเขาส่ง
ถีบเลย
เดี๋ยวเขาส่งให้อันนี้
ย่อยเลยนะครับเนี่ย
เอาแล้วเอานั้นมาต่อดิเอาต่อ
มีสมาชิกกำลังช่วยกันอย่าง
ต่อไปใคร
ต่อไปใครเตรียมตัวเลยนะครับนี่ผู้ช่วยผู้ช่วย นะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เพื่อนบางคนบอกถีบส่งไปเลยบอกกันนะ
ใครคอยเจ้าอ่ะ
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวเขาดัน
มันไม่มีที่เหยียบเลยใช่ไหมดึงลง
เนี่ยที่เหยียบก็ก็มีให้เห็นเห็นแล้วเนี่ยไปแล้วครับรายงานตัวด้วยครับขึ้นแล้วอ่ะ
กัญญาค่ะ
ฮะ
สุกัญญา
สุกัญญา
คอยฝนอ่ะ
ค่อยหัวหัว
อีกนิดนึงขยับเข้ามาอีกนิดนึง หัวหัวรอดเลยรอดเลย
กินเลยตาแอปเปิ้ล
อ๋อมันเป็นกางเกงในแต่คนเพื่อนดูแล้วเห็นในขนาดนั้นครับ
อ่ะอ่ะเขาส่งเขาส่งไปให้
ไปแล้วครับสุกัญญา
ถีบ
ถีบเลยถีบเลย ถีบห่วงนะไม่ถีบเขา
ไม่ต้องถีบเลยนะนะ
เขาเขาบอกให้ถีบหน้าคนจับได้
ใครคนต่อไป โปเต้ ไปเตะไป
ดิ
เตะ
ไปแล้วครับ
ออยออยช่วยโปเต้หน่อย
ค่อยๆเตะ
รายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วยครับศิวรักษ์
ใจเย็น
ไม่ต้องไหลลงไปด้านนู้นนะครับ
เอาหัวเข้าก่อน
ไปแล้วครับศิวรักษ์
เอามือรอดนะ
เขาไม่เล่นอะไรวะเนี่ย
เอาหลังเอาวาง เอาดึงให้เอา
ห่วงห่วงเราจะโตไม่ทัน
เกงกระหลุด
มาให้มีกางเกงกระหลุดกันด้วย
เอา เอา เอาถีบถีบได้ถีบได้ถีบเลย
ไปแล้วครับศิวรักษ์
ค่อย
เขาทำไม ยังไม่ถึงเลยอ่ะมึนคนต่อไปมีนา
คนต่อไป
มีนา
โอ้ย
เตะมาจับ
แล้วเท่านาฬิกา
มีนามีนากำลังขึ้นต่อไปเมษาเตรียมตามมาด้วยนะครับ รายงานตัวก่อนสิครับ
วชิราพรค่ะ
วชิราพร
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เม่งเห็ด
พอดีล่วงตรงนี้ก่อน
หัวหัวแบบ
โอเค
เออเออขนาดนั้นขนาดนั้นโอเคโอเค
แกจะเอาเห็ดไถทำไมอะ
เฮ้ยเอามาลองก้นหน่อยดิ
เอาลองก้น
ลองก้นลองก้น
เอาละก้นก้นก้นอยู่ไหนก้นก้น
เขาบอกให้จับก้นเขาหน่อย
อันนี้กางเกงในตากล้วย ออกไปเอา
กางเกงในตาอะไร
ตากล้วยตากล้วย เอาหัว
เอาหัวเข้าเอาหัว
เอาหัวลง โอ้ยอันท้ายไม่เข้า
อีกอันนึงอันนึงอันนึง
ห้ามถีบหน้าเขานะถีบหน้านะ
กี่คนแล้วนะกี่กี่คนละ
ห้าแล้วค่ะ
ห้าห้าหก
หลังอะหลังอะเอาไปข้างหลังเลย
ยัดตูดมีนายัดตูดตูดลงตูดตูดลง
หัวเลย ขาลงดิ
เอาเอาเอา
เฮ้ยคนต่อไป